ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
รถ BMW คันนี้ เป็นรถชาวต่างชาติครับ เป็นฝรั่ง เขาไปทำที่อื่นมาแล้ว หมดเงินไปหกหมื่นนะครับ ที่ที่เขาบอกเล่าให้ฟังนะครับ เขาว่าไปเปลี่ยนทุกอย่างมาแล้ว เปลี่ยนคอยเย็น เปลี่ยนแผง เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เปลี่ยนมาแล้ว แต่แอร์ยังมีปัญหาอยู่นะครับ เขาเลยเข้ามาหาผม มาขอความช่วยเหลือให้ผมตรวจเช็คให้หน่อย มันมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะครับ ครั้งแรกก็มาหาผม แอร์มันก็เย็นอยู่นะครับ แต่เขาบอกว่ามันเย็นเย็นให้หาย อ่า เวลาเย็นก็เย็น เวลาไม่เย็นก็ไม่เย็นเขาบอกว่า no no ไม่มี เวลามันไม่มีก็คือไม่มีครับ อ่า แต่ตอนตอนที่มาหาผมครั้งแรกเนี่ย แอร์เย็นครับ เย็นรู้สึกว่าเออเย็นเย็นเย็นอยู่นะครับ ผมก็ตรวจเช็คดู แต่ตรวจเช็คดูรู้รู้สึกว่า control valve มันจะสูงไปนิดนึงตอนมานี่มัน control มันจะสูงนะครับ อ่าสามสิบกว่าเกือบสี่สิบนะครับ ก็ปัญหาก็คงจะเกิดจากตัว control valve ครับ เบื้องต้นที่มาหาผมตอนแรก ผมเลยก็เลยถามว่าเขามีการันตีอะไรจากเขาจากทางร้านมีรับประกันจากทางร้านไหมนะครับ เขาบอกว่ามีรับประกันหกเดือนแต่นี่เขาบอกว่าเพิ่งทำมาได้หนึ่งอาทิตย์ เขาบอกว่า อ๋อ ถ้าเกิดหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมบอกว่ากลับไปหาเขาดีกว่านะครับ ก็พูดกันด้วยการใช้การแปลภาษากันครับ เพราะเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ ผมก็พูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยไม่ไม่ได้เหมือนกัน ก็ได้นิดหน่อยนะครับ ผมเลยบอกให้เขากลับไปที่ที่เดิมไปซ่อมที่ไหนมา เขาบอกว่า ผมไปถามเขาว่าไปซ่อมที่ไหนมาครับ อืมเขาก็บอกว่าไปซ่อมที่นี่ เขาก็ให้ดู Google Map แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ จากโทรศัพท์ของเขาแหละเขาไปทำที่นี่ที่นี่มา เขาเปลี่ยนอะไรมาบ้างเขาก็เปลี่ยนให้ดูคอยเย็น resistor blower นะครับ แล้วก็แผงคอนเดนเซอร์ คอมเพรสเซอร์ คือเขาเขาบอกว่าเปลี่ยนมาหมดทุกอย่างแล้ว ผมก็บอกเอาเอาเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยกลับไปหาเขาดีกว่า เขาจะได้ดูแลให้ เขาบอกว่า อะไรเขาบอกว่าเบื่อเบื่อเบื่อเขาบอกเขาพูดเขาพูดภาษาไทยเลยเราเบื่อ เขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเบื่อ คงจะเข้าไปที่นั่นบ่อยนะครับคงจะมีปัญหาแอร์เนี่ยคงกลับกลับไปที่นั่นบ่อยแล้วก็แก้ปัญหาเขาไม่จบนะครับ เปลี่ยนมาขนาดนี้แอร์ยังไม่จบอีก คุณทำอะไรกันอยู่ครับ เออผมก็ เนี่ย เสียใจแทนฝรั่งแทนคันนี้นะผมถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ยมาหาผมเลยดีกว่าครับ ถ้าไม่มั่นใจร้านนั้นเป็นร้านใหญ่ครับให้เขาดูเขาให้ผมดูน่ะร้านใหญ่มาก service มันก็จะโอเคไม่ต้อง โอเคครับ เป็นร้านใหญ่ อ่าร้านใหญ่ๆอย่างนี้ต้องมีคุณภาพให้กับลูกค้านะครับไม่ใช่เอาของห่วยๆใส่เขาว่า มันให้เขาแล้วเขาให้เขาวิ่งไปวิ่งมาเงี้ยมัน มันเกิดความรู้สึกเบื่อ มันไปบ่อยๆมันก็ไม่ไม่ไม่ดีนะครับ มันเกิดความเบื่อความหน่ายขึ้นมา ก็ไม่อยากไปที่นั่นอีกแล้วเขาบอกไม่อยากไปที่นั่นแล้วเขาบอก อ่าช่วยช่วยช่วยผมหน่อยช่วยดูแลให้ผมหน่อยได้ไหมเขาบอก อย่างเงี้ยเขาบอกผมตรวจเช็คแล้วมันก็เย็นครั้งแรกที่เขามาหาผมเย็นดี เออแต่มันเย็นๆให้หายเขาบอกว่า ผมเลยบอกเขาว่า control valve no good control valve ไม่ค่อยดี นะผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ผมบอกให้เขากลับไปหาร้านเดิม แต่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาเสียเงินตรงนี้ นะครับถ้าถ้าทำตรงนี้ก็ต้องเสียเงิน นะครับ อ่าวันแรกเขาก็บอกเขาไปเขาก็ไปแล้วครับเขามาหาหาผมวันพฤหัสนะครับช่วงบ่าย เขากลับไปหา อ่าร้านเดิม แล้วครั้งที่สองเขากลับมาหาผมอีก พอดีผมทำวันนั้นวันจันทร์ วันจันทร์ผมทำรถอ่าอเวนซ่าเสร็จอเวนซ่าเสร็จ พอทานข้าวทานอะไรปลาเสร็จผมก็มาเก็บข้าวเก็บของผม บ่ายๆเขามาหาผมอีก ครั้งที่สองก็เข้ามาหาผมอีก ในวันจันทร์นะครับ เข้ามาครั้งนี้แอร์ไม่เย็นเลยครับแอร์ไม่เย็นเลย เขาบอก no no ไม่มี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 ผมก็ไปมือไปอังดูอ๋อไม่มีความเย็นเลย นะครับ ไม่มีความเย็นเลยนะครับ เขาก็บอกว่าให้ผม ตรวจเช็ค ถ้าทำได้ทำไปเลยเขาบอกนี่นะครับ ผมก็ตรวจเช็คให้ ตรวจเช็ค ไปเช็คเช็คมา พอจับเจตสตาร์ทเครื่อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเงียบจิบ คอม เข็มเข็มไม่กระดิกเลยเข็มเกจไม่กระดิกเลย ผมก็เลยหาสาเหตุมันเกิดอะไรขึ้น คอมก็เปลี่ยนมาแล้ว แผงก็เปลี่ยนมาแล้ว ระบบไฟหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องระบบไฟหรือเปล่านะครับ ผมก็เช็คดูไฟไฟก็ไม่มาด้วยวันนั้นไฟ ไฟก็ไม่มาด้วย แต่ไปเช็คไปลึกๆอีกทีอ้าว ตัวผู้เล่ อ่า มันหมุนแต่ว่าตัว limiter แตกกระจายคอมเพรสเซอร์แอร์ไม่หมุนครับไอตัวแกน ตัวแกนแกนกลางไม่ยอมหมุน ผมเลยเอาเอากล้องไปส่องดู อ่าเอากล้องไปส่องดูตัว พูเล่แอร์ ไอไอตัว limiter แตกกระจายหมดเลยครับ ตัว limiter แตกกระจายหมด แสดงว่าคอมน็อกไปแล้วนะครับ ถ้าตัวนี้แตกแสดงว่าคอมมันน็อก อ่าไอ้ผมเลยบอกเจ้าของรถว่า คอมเพรสเซอร์อุบัติเหตุคือคอมเพรสเซอร์มันเสียครับ อ่าคือมันมันน็อกอ่ะมันน็อกเขาบอกคอมเพรสเซอร์อุบัติเหตุมันน็อก อ่า มันต้องเปลี่ยนคอมใหม่แต่ตอนนี้มันต้องเปลี่ยนคอมใหม่ เขาบอกให้ให้ผม ทำเลย ถ้าคุณมีความสามารถคุณทำได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนั้นเข้ามาประมาณบ่ายบ่ายสองบ่ายสาม เวลามันเหลือไม่ไม่ไม่เยอะ <coughs> มันบ่ายๆนี่บ่ายๆนี่แหละเหลือเวลาประมาณ เหลือประมาณอยู่ประมาณสี่ชั่วโมง นะครับ ในการทำงาน ก็มันจะค่ำ ก็หกโมง ผมบอกว่าผมทำไม่ทัน วันนี้ไม่เสร็จ ถ้าจะให้ผมทำวันนี้ผมทำไม่เสร็จ นะ แต่ว่าเขาจะบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะใช้รถพรุ่งนี้ครับ ผมก็เลยประเมินราคาให้เขาเปลี่ยนคอมใหม่ ประเมินราคาให้เขาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่แอร์แท้ ใส่ของแท้ที่เขาเปลี่ยนมาเป็นคอมเพรสเซอร์บิว เป็นคอมเพรสเซอร์มือสองนะครับเป็นคอมเพรสเซอร์มือสอง อ่า แต่คอมเพรสเซอร์ตัวนี้เขา เขาบอกเขาจ่ายค่าคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ไปหนึ่งหมื่นหกพันบาท แต่คอมเพรสเซอร์ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาประมาณสัก ห้าเดือนที่แล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนมาห้าเดือนที่แล้ว แต่ว่า ก็ก็แต่ห้าเดือนที่แล้ว มาพักหลังเขาไปเปลี่ยนอันนี้อีกเปลี่ยนคอยเย็นเปลี่ยนอะไรนี่แหละเปลี่ยนคอยเย็นเปลี่ยนแผงเปลี่ยนได้มา หนึ่งอาทิตย์ แสดงว่ารถคันนี้เข้าอู่นั้นบ่อยมาก เข้าไปบ่อยมากจนเขาเบื่อนะครับ คือจากจะทำตรงนี้ก็ไปทำตรงนู้นทำตรงนี้คือทำไปไม่จบไม่สิ้นนะครับ จากการบอกเล่าของเขาเนี่ยคิดว่ารถบีเอ็มคันนี้เข้าไปที่อู่นั้น บ่อยมาก เข้าไปเขาบอกจนเบื่อเขาบอกเขาเบื่อเขาเบื่อ เขาไม่อยากไปที่นั่นแล้วเขาบอกไม่อยากไปที่นั่นไม่อยากไปที่นั่นแล้วนะครับ อ่าก็คือเลยเขาบอกมาหา มาขอความช่วยเหลือจากผมเนี่ย ให้ผมทำอะไรผมก็ทำไปถ้ามาหาผมเขาต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ คอมเพรสเซอร์เสียผมต้องถอดคอมเพรสเซอร์เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่กับแผงต้องถอดออกมาล้าง ล้างแผงเปลี่ยนเออถ้าแผงไม่ดีต้องเปลี่ยนแผงใหม่ นะครับคอมเพรสเซอร์ใหม่ก็ราคามันก็จะสูงหนึ่ง นะครับสูงอยู่ถ้าใครใช้คอม อ่าเทียบมันอาจจะถูกกว่านี้อยู่นะครับแต่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่าหนึ่งระบบไฟก็ไม่มานะครับ ระบบไฟก็ไม่มา หรือว่ามันอะไรหรือว่ามันช็อตช็อตแล้วมันก็ตัดตัดไฟหรือเปล่าไม่รู้ มันตัดไฟ ไปแบบตอนมาตอนมาเนี่ย คอมเพรสเซอร์แอร์น็อก ไฟไม่จ่ายมาที่คอมเพรสเซอร์ด้วย เจอปัญหาสองอย่างนี้ผมก็เลยโอ้โหหนักใจเลย นะครับ ถ้าเขาทำพอเขามีเวลาก็ต้องทิ้งให้ผมผมต้อง ผมบอกต้องมีเวลาให้ทิ้งให้ผมต้องทิ้งรถให้ผม เขาก็บอกผมเขาบอกว่าเข้าใจ แต่ว่าเขาไม่มีเวลาเพราะว่าพรุ่งนี้เขาต้องไปธุระ อ่าต่อ ถ้างั้นเขาจะเอารถกลับก่อนเพราะเขาจะเข้าไปที่ออฟฟิศเขาก่อนไปที่จอดรถเขา เขาจะ ให้เด็ก จัดการให้คน ให้เด็กที่นั่นจัดการให้เขาบอกอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ให้เขาบอกว่าให้เขาไปที่ที่ร้านเดิมดีกว่าจะได้ ไม่ต้องเสียเงินให้เขารับผิดชอบให้ยังไง มันก็ยังอยู่ในรับประกันของเขา ในอยู่มันยังอยู่ในระยะรับประกันของเขาครับ คอมเพรสเซอร์เขาเปลี่ยนมาหกเดือนเออเปลี่ยนมาห้าเดือนแต่ เขารับประกันให้หกเดือนนะครับ อ่าเขาเขาเลย เอารถกลับไปก่อนครับ เขารถกลับไปก่อนก่อนก็เลย ไม่ได้ดูแลให้นะครับ สรุปแล้วรถ บี เอ็ม คันนี้ก็กลับไปก่อนนะครับ แต่ผมแนะนำเขาให้กลับไปร้านที่เดิมไปที่เดิม ให้เขาดูแลให้ดีที่สุดเพราะว่าเขาต้องดูแลให้เราต้องรับผิดชอบให้เราเพราะว่าเราทำมาเยอะหมดไปต้องหกหมื่นนะครับหกหมื่นคันนี้ หมดก็ต้องหกหมื่น แต่แอร์ไม่จบ ปัญหามีอยู่เรื่อยอาถ้าควรจะเปลี่ยนอะไรดีเข้าไปเลยนะครับ ทำให้มันจบไปเลยร้านใหญ่นะครับเป็นร้านใหญ่ เป็นร้านใหญ่ แต่คุณภาพแค่นี้แหละเขาก็ทำให้ความเชื่อถือในรถน้อยลงนะครับ ผมอยู่ที่นี่ผมเป็นร้านไม่ใหญ่แต่ผมมีความจริงใจที่จะให้บริการ ลูกค้า ทุกระดับ ชั้นนะครับ ผมจะต้องแก้ปัญหาให้เขาให้ได้ทุกคัน ถ้าเคสแบบนี้ผมไม่ปล่อยให้ ลูกค้า หลุดถ้ายอมขาดทุนก็ต้องยอมขาดทุนนะครับ เคสแบบนี้นะครับอย่าปล่อยให้ลูกค้า วิ่งหา ร้านนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยนะครับ ไปหาเขาเนี่ย ถ้าเขาไปหาเราควรจะแก้ไขให้เขาเนี่ยครับถ้าทำให้เขาแบบขนาดนี้ทำให้หมดด้วยหกหมื่นเนี่ย เป็นผมผมก็ไม่ ไม่ยอมบางทีไปเบื่อเขาเบื่อเขาก็ไม่อยากมีปัญหา บางครั้งก็ไม่อยากมีปัญหาอยากไปหาทำที่อื่น ไปบ่อยมันก็ไม่จบไม่สิ้นไปแล้วไปอีกนะครับ ไม่รู้ว่าร้านนี้อยู่แถวไหนผมก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <coughs> แต่เขาให้ดูดูรูปแล้วเป็นร้านใหญ่นะครับ ดูรูปร้านใหญ่ ร้านใหญ่ แต่คุณภาพขนาดไหนนี่ ไม่รู้ก็ดูรถคันนี้เอาเองก็แล้วกันนะครับ อืม เขาก็ทำแบบรับทำ บี เอ็ม อย่างเดียวนะครับ ดูตามลักษณะแล้วร้านแล้วเขาจะทำ บี เอ็ม อย่างเดียว อ่าแต่ทำต้องทำให้จบเลยนะครับ ทำให้จบนี่เสียชื่อหมดนะครับ แต่ผมถึงอยากบอกว่าถ้ามีปัญหาเรื่องแอร์เนี่ย มาหาผมเลยนะครับ โทรมาหาผมปรึกษาผมได้เลย เอามารถมาตรวจมาเช็คมาซ่อมที่นี่เลย ผม รับประกัน ทุกอย่างถ้ามีปัญหาเนี่ยผมรับผิดชอบให้ให้เลย ถ้าผมทำกับผมไปเนี่ย เนี่ยทุกอย่างอย่างเงี้ยทำมันอย่างเงี้ยทุกอย่างผมรับประกันให้เลย นะครับ ถึงจะอยู่นอกรับประกันทำปีสองปีถ้ามีปัญหาเนี่ยผมก็ยังดูแลให้อยู่ ผมจะไม่ทำให้เสียชื่อเสียงตัวเองนะครับ ถ้ามีปัญหามาหาผมได้เลยครับ ถ้าแอร์มีปัญหาเนี่ยนึกถึงผมเลย อย่าไป นึกถึงร้านอื่น เห็นร้านอื่นใหญ่โตโอ้โห ใหญ่โตน่าเชื่อถือ อ่าแต่เข้าไปแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณยังอยากจะเข้าอีกเหรอครับ ถ้ามีแอร์มีปัญหาเข้ามาหาผมดีกว่าครับ ผมไม่รู้ว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนนะครับ แต่อย่างน้อยๆเขาต้อง รับผิดชอบการทำงาน ให้เขาด้วยนะครับ ผมบอกว่าผมเสียใจ เขาบอกว่าเขาใจ แต่เหตุการณ์อย่างนี้ผมก็เสียใจแทน นะครับ ที่ ช่างไม่มีความสามารถที่จะ ดูแลรถคันนี้ได้ ทำหมดไปหกหมื่นยังยัง ยังแอร์ยังไม่เย็น ยัง เย็นเย็นให้หายเย็นมีปัญหาเนี่ย ถ้าแอร์หมดไปหกหมื่นหมดแอร์ยังวิ่งวิ่งแล้วมีปัญหาเนี่ย โอ้โหเสียชื่อนะครับ เขาบอกว่าเสียชื่อ นี่เข้ามาหาผมสองรอบ รอบแรกไอ้คงอยากเย็นเย็นให้หาย มันเย็นบ้างเย็น เย็นบ้างไม่เย็นบ้างอะไรเงี้ย มาเที่ยวเนี้ยน็อกเลยเขาไม่ใช่น็อก ผมบอก sorry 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 บอก sorry sorry เขาบอกเข้าใจเข้าใจ เข้าใจ เขาเข้าใจใจนะครับ ก็คุยกัน เขาก็พูดภาษาไทยได้บ้างนิดหน่อยแต่ผมก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ไม่เก่งต่อไปก็คงต้องฝึกภาษาอังกฤษให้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 มากกว่านี้แล้วแหละเพราะว่ามีชาวต่างชาตินี่เข้ามาใช้บริการตรงนี้ได้ อ่าด้วยนะครับ ต่อไปอาจจะฝึก ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นให้มัน มากขึ้นนะครับก็ฝึกเรียนด้วยตัวเองนี่แหละครับ มันก็อ่านอ่านได้ ผมเนี่ยพออ่านได้อันนี้ได้อยู่ แต่จะพูดยังไม่เก่ง ก็พูดได้นิดหน่อยภาษาอังกฤษ ผมก็บอกว่า no speak English no no speak English no no ก็บอกเข้าใจเข้าใจเข้าใจเข้า พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ ก็เข้าใจเข้าใจก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยนะครับ <coughs> ก็คือรถคันนี้จบไปแบบไม่ happy ครับ นะครับ ผมผมเห็นเขาทำมาผมก็เห็นเขาเดือดร้อนผมก็เหนื่อยใจด้วย ทำมันหมดไปตั้งหกหมื่น เสียค่าคอมเพรสเซอร์แอร์เป็นหมื่นหก เป็นคอมมือสองนะครับ ที่เขาพูดให้ผมฟังเขาเขา พูดให้ผมฟัง เสียค่าคอมเพรสเซอร์ไปหมื่นหกคอมมือสอง อ่า เขาบอกว่าโอ้ ไม่ไหวไม่ไหวถ้าเขาพูดพูดภาษาไทยได้เขาก็คงเขาคงจะด่าเละนะครับ เขาเบื่อแล้วเขาเบื่อเขาบอกเขาเบื่อเขาเบื่อเขาไม่อยากกลับไปที่นั่นเขาเบื่อเขาไม่อยากไปที่นั่นถ้าที่นั่นทำไม่จบใครเขาไม่อยากเข้าไปนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยผมอยากจะ เช่นแบบนี้ผมเจอบ่อยมากครับไปทำที่อื่นมาเปลี่ยนคอมเปลี่ยนแผงเปลี่ยนมาไปเรื่อยเปลี่ยนมาทุกอย่างแล้วก็มาหาผมให้ผมแก้เงี้ย เยอะนะครับไม่ใช่แบบนี้ไม่ไม่ไม่เยอะ นั่นหมายถึงคุณภาพเขาเอาคุณภาพอะไรมาใส่เข้าไปในรถเราเนี่ย รู้ไหม เขาเอาอะไรอะไรใส่ให้เรา เราก็ไม่รู้อีก <coughs> ว่าอะไรคุณภาพมันดีขนาดไหนดีแค่ไหนอะไรเงี้ย แต่ผมต้องเน้นของดีๆให้นะครับ รถที่เข้ามาซ่อมแอร์กับผมที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่เปลี่ยน อ่า ทุกอย่างมาที่ผมก็เคยเปลี่ยนทุกอย่างหมดเปลี่ยนคอยเย็นเปลี่ยนแผงเปลี่ยนบ้าไปเรื่อย เปลี่ยนยกระบบเนี่ย ราคาเนี่ยก็ไม่ อยู่ไม่ได้เกินสามหมื่นสามหมื่นกว่าบาทที่ผมทำไปประมาณสามหมื่นห้าสามหมื่นหกเองครับ อ่าที่เปลี่ยนคอมเพรสเซอร์แอร์ใหม่แผงคอนเดนเซอร์แอร์ใหม่ เปลี่ยนคอยเย็นใหม่ เปลี่ยนอ่าไดเออร์ใหม่นะครับ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ ราคาคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็อยู่ไล่เลี่ยกันไม่ไม่ก็ไม่ไม่สูงมากครับแต่ถ้าถ้าถ้าเรานับหนึ่งใหม่มันอาจจะสูงนะครับผมต้อง อ่าอาจจะสูง <coughs> แล้วรถรถ บี เอ็ม รุ่นนี้ก็หาหาหาอะไร ยากมากเพราะเป็นรถนำเข้าที่จะไว้รถนำเข้าที่ผมทำไปเนี่ยครับเปลี่ยนทุกอย่างไปกันเดี๋ยวที่ทำมาเนี่ย สูงสุดอยู่ที่สามหมื่นห้าห้าพันบาท เปลี่ยนทุกอย่างเลยครับแต่รถคันนั้นเป็นรถอ่าเบนซ์ ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์นะครับ ที่ผมทำมา อ่าแพงที่สุดสามหมื่นกว่าบาท ครับสามหมื่นห้า นอกนั้นก็ไม่เกินหมื่นสองหมื่น เจ็ดแปดพันแล้วแต่อาการครับมันแล้วแต่เหตุการณ์แล้วแต่ part นะครับเราเราจะเปลี่ยน part ไหนเราก็ต้อง ว่าไปตามราคาอะไรมันนะครับ มันอยู่ที่ part ของแต่ละ part นะครับ อ่าผมก็ที่นี่ราคาผมก็ไม่ไม่ไม่สูงมากนะครับ ก็พออยู่ได้ก็พออยู่ได้ไม่ไม่แพงเหมือนกับร้านใหญ่ๆนะครับผมบอกว่าผมไม่แพงกับเหมือนกับร้านใหญ่ๆนะครับ นี่ นะครับถ้าร้านใหญ่ๆเนี่ยราคาจะสูงแต่มาหาผมไม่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 สูงนะครับผมก็ทำพออยู่ได้นะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมาถามผมเรื่องราคานู่นนู่นนี่นั่น เออโทรมาถามแล้วก็ไม่มาอ่า ที่เหลือจิต ผมจะไม่บอกราคาให้แล้วนะครับแต่ถ้ามีปัญหาในรถมาตรวจเช็คที่นี่มาประเมินราคาที่นี่ได้เลยครับ มาประเมินที่นี่นะครับ ตรงนี้ผมก็เพิ่มที่จอดรถขึ้นมาอีกหนึ่งช่อง จากเดิมมีสองช่อง เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งช่องเป็นสามช่องครับ ที่จอดรถของผมนะครับ จริงๆอยากได้ช่องข้างๆนี่อีกอีกอีกที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ว่างครับ ถ้าผมได้ตรงนี้อีกที่หนึ่งเพิ่มมาก็จะดีครับ แต่ว่าต้องรอให้รถคันนี้ออกก่อน ถ้าออกเมื่อไหร่ผมก็จะ อ่าตรงนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีสามที่ครับตอนนี้ก็มีสามที่ ตรงนี้นะถ้าผมมาช้าก่อนเขาเอาก่อนเอาก่อนผมนั่นเองอ่าเดิมๆผมอยู่ตรงนี้ครับเดิมๆผมอยู่ตรงนี้ เดิมๆผมอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จอดรถได้สองคัน เป็นเต็นท์ครับทำเป็นเต็นท์อ่า ตรงนี้ผมอยู่ก็มาสิบกว่าปีแล้วครับ ตรงนี้ แต่เมื่อก่อนนี้ทำเฉพาะวันอาทิตย์อย่างเดียวครับ เพราะก่อนหน้านั้นผมอ่ายังเป็นลูกจ้างเขาอยู่นะครับ เป็นลูกจ้างเป็นช่างประจำร้านอยู่ ก็เลย เดิมๆก็เป็นที่จอดรถครับ เดิมๆเป็นที่จอดรถของผมเมื่อก่อนก็มีช่องเดียวนะครับ พอมีลูกค้าเข้ามามี เอฟ ซี เข้ามาก็เลยขยายเข้ามาออก ก็เลยขยายออกมาเป็นสองช่อง ตอนนี้ก็ก็ขยายออกมาเป็นสามช่องแล้วครับ เพื่อต้อนรับ เอฟ ซี เพราะว่าผมต้องทำอยู่ตรงนี้อีกนานครับ ต้องหาทุนหารอน ถ้าได้ทุนได้นี่มากขึ้นก็จะไปหาที่เปิดให้มันได้มาตรฐานมากกว่านี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับ อ่าทำไปเรื่อยแล้วก็มี เอฟ ซี มาหาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็พอได้ทำอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าไม่มี ก็มี เอฟ ซี อยู่ มาหาอยู่เรื่อยๆครับ ก็มาหาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีลูกค้าแถวๆนี้ก็มีมาให้ดูแลแอร์ให้อยู่บ่อยๆครับ ทีนี้ถึงอยู่ในซอย แต่มันก็อยู่ในที่อ่าสะดวกสบาย คือมันจอดรถสะดวกสบายนะครับนะครับ จอดรถสะดวกสบายแต่เพียงแค่เข้ามาในซอยแค่นั้นนิดเดียว เข้ามาในซอยหนึ่งร้อยเมตรครับร้อยเมตรร้อยเมตรเอง แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาอีกประมาณสามสิบเมตรถึงห้าสิบเมตรเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เข้ามาก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยครับ เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่าผมอยู่แถวนี้นะครับ อ่าวงสว่างสิบเก้าซอยชุมชนบ้านหลวงซอยสองนะครับ ก็เข้ามาที่นี่เลยครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์แปดสองห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้าสามนี่นะครับ นะครับ โอเค คลิปนี้จบเพียงนี้ค่อยติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้จบเพียงนี้แหละครับ ขอบคุณครับทุกการติดตาม สวัสดีครับ